สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้กลับมาพบกับครูสุอีกครั้งนะคะ ในวิดีโอการเรียนการสอนของเรานะคะ คุณครูก็ต้อนรับให้เด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนของอนุบาล สามทับหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะเด็กๆ เป็นไงคะเด็กๆ การบ้านสี่วัน เด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วเวลาทำการบ้านเด็กๆต้องหมั่นพูดนะคะ หมั่นเขียนให้ตัวตรงเต็มบรรทัด วันนี้ครูสุนะคะ มาสอนเด็กๆในเรื่องที่ห้า การดูแลรักษาบ้าน เอ๊ะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าการดูแลรักษาบ้านนั้น เด็กๆทำได้อย่างไรบ้างและช่วยเหลือได้อย่างไรบ้างนะคะ การดูแลรักษาบ้านนั้น เราสามารถทำได้ เช่น การกวาดบ้าน ถูบ้าน ปัดกวาดเช็ดถูบ้านนะคะ ให้สะอาด และไม่ควรที่จะนำสีดินสอหรือสิ่งสกปรกนะคะ ไปขีดเขียนบนฝาผนังบ้านนะคะ ลูกๆ ช่วยกันตัดหญ้านะคะ รดน้ำต้นไม้ ปลูกต้นไม้นะคะ ลูกๆ การรักษาสิ่งของต่างๆในบ้านนั้น เด็กๆอ่ะสามารถช่วยเหลือได้นะคะ ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างสบายเลยนะคะ และในเวลาที่เด็กๆเล่นของเล่น ไม่ว่าเด็กๆเล่นอะไรก็แล้วแต่ เด็กๆต้องเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย จะไม่เป็นอันตรายต่อเด็กนะ ถ้าเด็กๆไม่เก็บ เด็กๆเดินเตะเดินอะไรก็ลื่นหกล้มกับสิ่งของที่เด็กๆเล่นนั่นแหละค่ะ ลูกค่ะ และถ้าบ้านของเราเกิดหลังคารั่ว เอ๊ะ รั้วหน้าบ้านอาจจะมีสีที่จืดจาง เราก็ช่วยกันซ่อมแซมและดูแลนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทาสีได้นะคะ และช่วยกันซ่อมแซมหลังคา ส่วนของบ้านที่มันเก่านะคะ ต้องซ่อมแซมให้ดูใหม่ เพื่อความคงทน และใช้พักอาศัยได้นานๆนะคะ บ้านของเราจะได้อยู่คงทนนะคะ เด็กๆสามารถปฏิบัติได้ เอ๊ะ การดูแลรักษาบ้านนั้นเป็นหน้าที่ของทุกๆคนในบ้านของเรานะคะ ต้องช่วยเหลือกัน และต้องช่วยกันดูแลรักษาบ้านนะคะ และที่สำคัญ เมื่อบ้านของเราสะอาด ทุกคนที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้น ก็มีความสุข ปราศจากเชื้อโรคนะคะ ลูกๆค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้านแล้วนะคะลูก จากนั้น เอ๊ะ เราไปพักเบรกกันก่อนไหมคะ และคุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายและทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ไปพร้อมกับครูสุนี่แหละค่ะ
เด็กๆเราไปทำท่าทางเคลื่อนไหวประกอบเพลงหนอนน้อยกันเลยนะคะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจั เลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย
เป็นไงคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ออกเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเพลงหนอนน้อยนะคะ เด็กสามารถร้องแล้วก็เล่นได้ทุกวันเลยนะคะ อยู่ที่บ้านเต้นให้คุณพ่อให้คุณแม่ดูนะคะ เป็นการคลายเครียดและผ่อนคลายของเด็กๆนั่นเอง จากนั้นให้เด็กๆไปหยิบในเล่มร่องรอย เล่มที่สองนะคะ และมันเอ่อ หน่วยที่ เก้า บ้านของเราเรื่องที่ ห้า การดูแลรักษาบ้านนะคะ จะอยู่หน้าที่ สิบหก ค่ะเด็กๆ เด็กๆฟังโจทย์ เด็กๆเลือกคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย อี จี ให้สัมพันธ์กับภาพและอ่านออกเสียงคำศัพท์ไปด้วย เด็กๆมาดูในกรอบสีเหลืองจะมีคำศัพท์ให้เด็กๆได้อ่านทั้งหมด สี่ คำ คำแรก พี อี จี เพ เพก แปลว่าหมุดนะคะ คำที่สอง เค อี จี เค แค แปลว่าถังน้ำ บี อี จี เบ แบก ขอ และคำสุดท้าย แอล อี จี เล เล็ก ขา นะคะ เด็กๆ และเด็กๆก็มาดูในรูปภาพ ดูตรงฝาผนังจะมีหมุด คำว่าหมุดก็ต้องขึ้นตัว P อะไรคะ P E G P P หมุด เด็กๆก็ดูสิคะ P E G ให้เด็กๆใส่ทีละช่อง P ช่องหนึ่ง E ช่องหนึ่ง และ G ช่องหนึ่ง เมื่อเด็กๆเติมเสร็จแล้วเด็กก็ไปกากบาททับในช่องสีเหลืองสีเหลืองนะคะว่าคำว่า P E G จากนั้นเด็กมาดูคุณพ่อ เขาบอกให้เขาให้เลเล็กขา L E G เล็กขา เด็กๆก็ไปดูคำว่า L E G เล็กขา เด็กๆก็มาเติมในช่องนะคะ ต่อมาคุณแม่ถูบ้าน เขาก็เคแค่ถังน้ำ ถังน้ำก็คืออะไรคะ K E G เด็กๆก็นำ K E G มาใส่นะคะ และคำสุดท้าย เพเพขอ ขอก็คือ B E G นะคะ ให้เด็กๆนำ คำศัพท์มาใส่ให้ครบสี่คำนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะให้เด็กๆไปหยิบในเล่มลีลามือ เล่มลีลามือนี้วันนี้เราจะเรียนในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ จะให้เด็กๆฝึกเขียนตามอักษร M พิมพ์ใหญ่และ M พิมพ์เล็ก หนึ่งแถวคุณครูบอกแล้วว่าให้คัดแค่ห้าตัวนะคะ จากนั้นก็ให้เด็กๆเติมอักษรภาษาอังกฤษข้างหน้าที่หายไป พร้อมฝึกเขียนและฝึกอ่านนะคะ เป็นตัว M ที่หายไปเด็กๆก็เติมนะคะ ตัว M ให้ครบทุกข้อเลย จากนั้นเด็กๆไปหยิบสมุดเล่มสีเขียวเราจะเรียนการบ้านกันนะคะ ในสมุดเล่มสีเขียวนั้น วันนี้คุณครูจะสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กๆเติมเลขหน้าและเลขหลัง อ่ะเด็กๆไปดูการบ้านเลยนะคะ แถวแรกเหมือนเดิม เราจะให้เด็กๆทำอะไรคะ เขียนวันที่ แถวที่สองที่สามก็เขียนหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งถึงสออีบอสิบ และแถวต่อมาให้เด็กๆเขียนโจทย์เติมเลขหน้าและเลขหลัง เด็กๆมาดู คุณครูจะสอนให้ทีละ ทีละเอ่อแถวเลยนะคะ เลขหน้าเขาขีดช่องสีไว้ และตัวหลังเขาก็ขีดเป็นเส้นสีแดงไว้ให้เด็กๆเติม เขาให้ตัวตัวกลางมา ตรงกลางจะเป็นเลขสอง ก่อนหน้าเลขสองต้องเป็นเลขอะไรคะ เด็กๆลองคิด อ่า ก่อนเลขหน้าเลขสองก็ต้องเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งลงไป ต่อจากเลขสองด้านเลขด้านหลังก็ต้องเป็นเลขอะไรคะ เลขสาม เด็กๆก็เติมเลขสามลงไปนะคะ เด็กๆมาดูเลขที่สิบเก้า เขาให้สิบเก้ามา ก่อนหน้าสิบเก้า เด็กๆลองท่อง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ใช่ไหมคะ และสิบเก้า ยี่สิบ ขอให้สิบเก้ามาก่อนหน้าสิบเก้าก็ต้องเป็นสิบอะไรคะ สิบแปด และเลขหลังก็ต้องเป็นยี่สิบ มีสองกับศูนย์ เด็กๆมาดูแถวต่อไปนะคะลูกๆ เอ่อ คุณครูให้สามสิบแปดมา ต่อจากเลขหน้า สามสิบแปด ต้องเป็นสามสิบเท่าไหร่คะ สามสิบเจ็ด อ่า สามสิบเจ็ด สามสิบแปด และเลขหลังก็คือ สามสิบเก้า มีสามกับเก้านะคะ มาดูตัวแถวต่อมาก็คือเลขเจ็ด คุณครูให้เลขเจ็ดอยู่ตรงกลาง เลขหน้าก่อนเลขเจ็ดก็ต้องเป็นเลขอะไรคะเด็กๆ เลขหกค่ะ เก่งมาก และด้านหลังก็ต้องเป็นเลขแปดค่ะ เก่งนะคะ อ่ะ ต่อมาคุณครูให้อีกแถวนึงเป็นยี่สิบห้า เลขยี่สิบห้า ก่อนหน้าเลขยี่สิบห้า เราต้องเป็นยี่สิบเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คุณครูให้ยี่สิบห้าก่อนหน้ายี่สิบห้าก็ต้องเป็นยี่สิบสี่ เก่งมาก และเลขหลังก็ต้องเป็นยี่สิบหก อ่า เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่ะ คุณครูช่วยอีกหนึ่งข้อคือยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เมื่อกี้เด็กๆได้ยี่สิบหกไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆนับต่อเลขเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อ่ะ ก่อนหน้ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ต้องเป็นยี่สิบแปดค่ะ เก่งมากลูก ต่อจากยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ต้องเป็นอะไรคะ เลขหลังก็ต้องเป็นสามสิบ มีสามกับศูนย์ และเหลือแถวด้านหลังเด็กๆทำให้ครบทุกข้อเลยนะคะ และวันนี้ คุณครูก็ให้การบ้านในสมุดเล่มเขียวเขียนเลขหน้าและเลขหลังนะคะ ให้เด็กหมั่นท่อง หนึ่งถึงห้าสิบ ให้คล่องเลยนะลูก และเด็กๆสามารถที่จะทำในการบ้านเลขหน้าและเลขหลังนี้ได้นะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้าน การทำทำแบบฝึกในเล่มร่องรอยในเล่มที่สองและเล่มลีลามือในวิชา ภาษาอังกฤษกับในสมุดการบ้านเล่มสีเขียว วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆ เด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะคะ ใน เล่มของดารุณีนะคะ ใน บทที่หนึ่ง บทที่สอง และบทที่สาม หมั่นฝึกฝนในการอ่านและการเขียนนะคะลูก ทำทุกวันให้เป็นประจำและนิเป็นนิติจะได้เป็นติดเป็นนิสัยของเด็กๆนะคะ วันนี้ครูสุก็ขอลาไปก่อน เราจะมาพบกันในวิดีโอหน้านะคะ วันวันสวัสดีค่ะ เด็กๆ บ๊ายบาย